เอานี่ดีกว่าค่ะ เอาเป็นขมิ้นสองแล้วก็ไอ้นั่นสอง
ค่ะ เป็นขมิ้น2ไข่มุก2เนาะ
ค่ะ
จ้า จะส่งที่อยู่เดิมเบอร์โทรเดิมไหมจ๊ะ
จ้าที่อยู่เดิมเบอร์โทรเดิมค่ะพี่คือใช้แล้ว
โอเค
ของพี่คือมันไม่แสบหน้าออกแดดก็ไม่แดงก็ดีนะ
จ้า อย่างที่บอก
ขาว
ของพี่เนี่ยของแท้แน่นอนค่ะ รับประกันค่ะ
ใช่ก็คือเคยใช้แต่ก่อนที่สั่งมาในเพจในเฟซบุ๊กเนาะ มันแสบอะคัน
<laughs> คือต้องเข้าใจว่าครีมตัวนี้มันเป็นครีมเก่าแก่ของเลียนแบบก็จะค่อนข้างเยอะอะค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ตัวของแท้เนี่ยมันใช้ดีจริง จ้า
อืมค่ะก็คือของพี่นี่ หน้านี่ฝ้าเต็มเลยนะทีนี้ยังไม่หมดกระปุกเลยอะ
ฝ้า
ออกหมดแล้ว
ใช่ไหมคะ
ฝ้าออกหมดแล้วก็คือก็ไม่แสบไม่คันนะ
จ้า
ก็สบายผิวมากเลย
จ้า ปลอดภัยนะคะ สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลย ตัวพี่นุชเองเนี่ยใช้มา5
ค่ะ
ปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่นุชจะส่งให้วันนี้แล้วก็อีก2 หรือ 3 วันได้รับเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ